สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป สอง ทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับวิชาสังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนคะในชุมชนของเราประกอบไปด้วยสถานที่สำคัญมากมาย และบุคคลที่ประกอบอาชีพที่หลากหลาย ทำอย่างไรชุมชนของเราถึงจะมีความเป็นอยู่ที่ดี และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เราต้องมีผู้นำชุมชนเพื่อจะมาพัฒนาชุมชนของเรา นักเรียนทราบไหมคะว่า ผู้ที่มีอำนาจบทบาทในการพัฒนาชุมชนของเราเป็นใคร ถ้านักเรียนยังไม่ทราบ คุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในชุมชน ให้นักเรียนได้ศึกษา เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
บทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนและชุมชน จุดประสงค์ จุดประสงค์เพื่อบอกบทบาท หน้าที่ และอำนาจในการตัดสินใจของผู้บริหารงานในชุมชนได้ สถานการณ์ตัวอย่าง โรงเรียนบ้านแสนสุข เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในชนบทในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีประวัติเปิดการศึกษามายาวนานเกือบเจ็ดสิบปี มีศิษย์เก่าจบไปหลายรุ่น ปัจจุบันมีศิษย์เก่าท่านหนึ่งชื่อครูสุวิทย์ ซึ่งได้ย้ายมาประจำที่โรงเรียนแห่งนี้ เนื่องจากครูสุวิทย์เป็นทั้งศิษย์เก่าและเป็นคนในหมู่บ้านแสนสุข ครูสุวิทย์จึงมีความตั้งใจที่จะพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ ทั้งบรรยากาศภายในโรงเรียนและการสอนทำให้โรงเรียนแห่งนี้มีการพัฒนาขึ้น เพราะความสำนึกในความเป็นครูของครูสุวิทย์และความเป็นคนในท้องถิ่นที่รักบ้านเกิดของตนเอง ทำให้บรรยากาศภายในโรงเรียนแห่งนี้ดีขึ้นกว่าเดิมมาก ผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียน ครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ หรือผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อโรงเรียน เพราะมีหน้าที่ในการบริหารโรงเรียน ให้เป็นไปตามนโยบายที่วางไว้ เป็นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยในโรงเรียน และมีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องต่างๆภายในโรงเรียนค่ะ บุคลากร บุคลากรคือ คนที่มีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบภายในโรงเรียน บุคลากรของโรงเรียนประกอบไปด้วย ครูใหญ่ หรือผู้อำนวยการ ครู และนักการภารโรงค่ะ เรื่องต่างๆในโรงเรียน เพื่อให้สมาชิกในโรงเรียนทุกคนมีระเบียบ วินัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข หนึ่ง ทำให้โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เช่น มีต้นไม้ร่มรื่น มีอุปกรณ์การเรียนที่เพียงพอ บริเวณโรงเรียนนั้นสะอาด ไม่มีขยะค่ะ สอง ส่งเสริมให้เด็กทุกคนในเขตบริการได้เข้าเรียนอย่างทั่วถึง
สาม ดูแลนักเรียนพิการ นักเรียนด้อยโอกาส และนักเรียนที่มีความพิเศษ ให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพค่ะ
สี่ คุ้มครองไม่ให้มีการละเมิดสิทธิของนักเรียน
ห้า สร้างพัฒนาการของนักเรียนทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และส่งเสริมลักษณะนิสัยที่ดีให้แก่นักเรียนค่ะ
หก ร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์ ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น และวัฒนธรรมของชาติ เจ็ด แสวงหาวิธีการดำเนินงานที่จะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ใหม่ คุณสมบัติที่สำคัญของผู้บริหารโรงเรียนที่จะทำให้โรงเรียนเจริญก้าวหน้ามีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีความยุติธรรม ไม่มีอคติ สอง มีความรู้ ความสามารถ สาม มีความอดทน และมีความรับผิดชอบ สี่ เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่น บทบาทของตนเองที่ควรปฏิบัติต่อโรงเรียน บทบาทและอำนาจในการตัดสินใจของนักเรียน หนึ่ง เป็นนักกีฬาของโรงเรียน สอง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สาม มีบทบาทและอำนาจการตัดสินใจในการเลือกประธานนักเรียน สี่ มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจเลือกหัวหน้าชั้นเรียน ห้า มีบทบาทในการแสดงความคิดเห็นและแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในชุมชน ชุมชน คือ การอยู่รวมกันของครอบครัวหลายๆครอบครัว สมาชิกในชุมชนจะเลือกตัวแทนของชุมชน เพื่อทำหน้าที่บริหารงานชุมชน เพื่อทำให้ชุมชนเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสงบสุข ผู้ที่มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในชุมชนมีดังต่อไปนี้ค่ะ การบริหารในชุมชนของไทยแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ การบริหารงานหมู่บ้าน และการบริหารระดับตำบล ผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในการบริหารงานของหมู่บ้าน ได้แก่ ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นบุคคลที่ประชาชนในหมู่บ้านเลือกเข้ามา เพื่อทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน โดยดูแลควบคุมราษฎรในหมู่บ้านให้ปฏิบัติตามกฎหมายและส่งเสริมวัฒนธรรม ประเพณีในท้องถิ่น อำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจของผู้ใหญ่บ้าน หนึ่ง ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน พัฒนาและส่งเสริมอาชีพของสมาชิกในหมู่บ้าน สาม แจ้งประกาศของรัฐบาลให้แก่สมาชิกในหมู่บ้านทราบ สี่ ควบคุมดูแลสมาชิกในหมู่บ้านให้ปฏิบัติตามกฎหมาย ห้า ช่วยเหลือสมาชิกในหมู่บ้านที่ประสบภัยต่างๆ เช่น น้ำท่วม ฝนแล้ง เป็นต้นค่ะ กำนัน กำนันเป็นบุคคลที่ประชาชนในตำบลเลือกขึ้นมาทำหน้าที่บริหารงานระดับตำบล ดูแลความเรียบร้อยภายในพื้นที่รับผิดชอบ ผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในชุมชน ผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในการบริหารงานของตำบลได้แก่กำนัน นอกจากนี้ยังมีผู้นำท้องถิ่นอื่นๆ ที่มีบทบาทสำคัญ เช่น แพทย์ตำบล ผู้นำในศาสนา กรรมการ หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ อำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจของกำนัน หนึ่ง ถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้นในตำบล กำนันจะต้องเรียกผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านมาช่วยกันแก้ปัญหาในทันที สอง ถ้ามีคำสั่งหรือหมายตามหน้าที่ราชการ ต้องรายงานเรื่องให้ทางอำเภอทราบทันที สาม เมื่อมีการทำผิดกฎหมายต้องแจ้งต่อนายอำเภอ ผู้นำท้องถิ่นอื่นๆ แพทย์ตำบล แพทย์ตำบลมีหน้าที่สังเกตการณ์ ตรวจตราความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นแก่ราษฎรภายในตำบล การป้องกันโรคภายในตำบล และการดูแลไม่ให้ในตำบลนั้นมีแหล่งแพร่เชื้อโรค ผู้นำทางศาสนา ผู้นำศาสนาในพระพุทธศาสนา ได้แก่ พระสงฆ์ ในศาสนาอิสลาม ได้แก่ อิหม่าม ในศาสนาคริสต์ ได้แก่ บาทหลวง ผู้นำศาสนามีบทบาทตัดสินใจ เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนา และอบรมสั่งสอนให้คนในชุมชนทำความดี เป็นผู้นำในการพัฒนาชุมชน กิจกรรมร่วมกันตอบคำถาม ให้นักเรียนอ่านประโยคที่เป็นบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจของชุมชน ถ้านักเรียนคิดว่าใช่ ให้นักเรียนยกมือขวาพร้อมชูนิ้วหัวแม่มือขึ้นมานะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่ ให้นักเรียนยกแขนทั้งสองข้างไขว้กันเป็นรูปกากบาทค่ะ ข้อที่หนึ่ง ดูแลชุมชนให้มีความปลอดภัย คำตอบคือ ใช่นะคะ ข้อที่สอง เป็นผู้นำในการพัฒนาชุมชน คำตอบก็คือ ใช่ค่ะ ข้อที่สาม เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างพัฒนาชุมชน คำตอบก็คือ ไม่ใช่นะคะ ข้อที่สี่ เป็นผู้ประสานงานระหว่างชุมชนกับราชการ คำตอบก็คือ ใช่นะคะ ข้อที่ห้า มีอำนาจออกกฎหมายในชุมชน คำตอบก็คือ ไม่ใช่นะคะ ข้อที่หก พัฒนาชุมชนตามนโยบายของรัฐบาล คำตอบก็คือ ใช่ค่ะ ข้อที่เจ็ด ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในชุมชน คำตอบก็คือ ใช่ค่ะ และสุดท้ายข้อที่แปด ปล่อยเงินกู้และเก็บดอกเบี้ย คำตอบก็คือ ไม่ใช่นะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับบทบาทและผู้มีอำนาจในชุมชนของเราไปแล้วนั้น ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถศึกษาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้านักเรียนเข้าใจดีแล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง ชุมชนของเราจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดี คุณครูมีใบกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำอย่าลืมนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ส่งตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนด โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ